ฝากถึงทุกๆคนว่า อย่ายอมแพ้ <laughs> ถึงแม้ว่า
อือฮะ
situation สถานการณ์ตอนนี้จะดูเหมือนกับว่าโอ๊ยไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเปิดเลย ถ้าเราต้องรอนิดนึงแหละ ถ้ามันถึงเวลาของเรามันก็ใช่ ในระหว่างที่เรารอเราก็สะสมความรู้ไปเราก็เพิ่มเติมไปแล้วเราก็ต่อยอดจากตรงนั้น ยังถ้าเราตั้งใจจะเป็นจริงๆมันก็ต้องได้เป็น
อือหือโอเคก็ดีมีดีใจที่ได้
แล้วก็มาเรียนกับครูได้เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าครู
<laughs> เพราะว่าครูทำไม
สอนดีมากจริงๆ
<laughs> ขอบคุณมากเลย ค่ะ
ค่ะครูหญิง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะดีใจคิดถึงจังเลย
ค่ะ เฮ้ยคิดถึงค่ะหนูเข้าใจว่าครูยุ่งขอบคุณมากนะคะเมื่อเช้าโทรมาหนูรู้สึกดีใจมากเลยเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรมาค่ะมิสดาน่าเขาโทรมาอัปเดตว่า
อืม
ก็คือตอนหนูไปสัมภาษณ์ คือเจ้าของอะค่ะมิสเตอร์เดวิดเขาค่อนข้างจะ ประมาณว่าโอเคฉันมาร่วม interview แต่เขาไม่ค่อยได้พูดอะไรค่ะคือเขาพูดนิดๆหน่อยๆค่ะ
เกิด เกิดอืม
ส่วนมากคนที่สัมภาษณ์คือ personal assistant
อืม
ซึ่งจากที่คุณดาน่าโทรมาเมื่อกี้เขาบอก น่าจะไม่มีปัญหาแหละเพราะว่าคุณดาน่าเขาชอบหนูมากอะไรคุณดาน่าเขาชอบหนูแล้วก็
อืม
หนู impress personal assistant เขาเพราะฉะนั้นกับคุณเดวิดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย
อืม ได้งาน
ซึ่งก็โอเคดีใจ
ได้งานแล้วถ้าแบบเนี้ยถ้ามาตรงนี้นี่คือได้งานชัวร์ อ่ะแล้วไง
ค่ะหวังว่าจะได้แบบ full time เพราะว่า เขาบอกว่าหนูก็คือพอสัมภาษณ์เสร็จนะคะส่วนมากคำถามที่เขาถามก็คือมี catering อะค่ะแต่หนูก็ตอบเขาไปประมาณว่าโอเคฉันทำ catering ได้นะก็คือฉันไปเรียนมาเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกเขาว่าฉันพยายามจะทำ catering ให้มันเข้ากับประเทศที่เราบินไปเพื่อจะได้ save cost ด้วยแล้วก็ได้อาหารที่ดีจากประเทศนั้นด้วย
นี่คือ จำได้ที่คือจากในคอร์สเลยใช่ไหมประโยคนี้
อย่างเงี้ย ใช่ค่ะคือแบบในคอร์สเลยแล้วก็เขาก็ถามว่าแล้วเธอจะ save cost เล็กๆน้อยๆยังไงหนูก็บอกเขาไปว่าของบางอย่างอะถ้าเราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้
เก่งมาก
แทนที่จะไปจ่าย5 ดอลลาร์เราจ่ายแค่เนาะ1 ดอลลาร์เลยประมาณเนี้ย
มากอย่างนี้ได้งานแล้วอย่างนี้ได้งานแล้วชัวร์1,000,000%โอเค
ถามพอสัมภาษณ์เสร็จหนูถามเขาไปว่า what do you expect from me for the like the first 2-3 months อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เขาก็อ๋อเขาก็พูดว่าประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวธุรกิจมันก็จะเริ่ม pick up แล้วเราก็จะได้บินไปหลายที่มากมันจะค่อนข้างยุ่งนะหนูก็เลยบอกเขาไปเหมือนที่ครูสอนว่า
อืม
oh that's good for business then it means you're making money <laughs> อะไรประ
จริง สิอ่าฮะโอเคอ่ะแล้วไงต่อ
ค่ะ ค่ะ
ดีมากดี
อ่าคืออย่างที่บอกเจ้าของอะค่ะคุณเดวิดเขาไม่ค่อยพูดอะไรมากแต่เขา
อืม เขาฟังทุกคำพูดเขาฟังทุกคำพูด
พูดเสริมขึ้นมา ค่ะค่ะเขาฟังก็ช่วยจริงๆหนูเข้าใจว่าครูยุ่งมาก
ยุ่งเนี่ยไม่มีเวลาแต่งเลยวันนี้ดูสิวันนี้หน้าสดมากไม่มีเวลาแต่งเลยวันนี้จริงๆนะต้องตื่นแล้ว
หนู เขา คะ หนู
non stop มากๆแต่ก็
วันนี้วันอาทิตย์นะคะครู supposed to be holiday
เพราะว่างานของเราอ่ะ VIP ไม่มีคำว่าวันหยุดเรา standby ตลอดถูกไหม
ค่ะ
อ่าเออ
ใช่ ค่ะ
contract งานเป็นยังไงคะ
เขา คำถามอะไรนะคะ
contract งานเป็นยังไงคะ ถ้าได้ full time
อันนี้เขา
ถ้าเราได้
ยังไม่ได้ เขายังไม่ได้เข้าไปใน details แต่หนูคิดว่าคุณนาน่าเขาบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าเขาต้องการคน full time เขาไม่อยากให้
อืม
freelance เพราะเขาเหมือน owner เคยไปเจอปัญหาตรงที่ว่าจ้าง freelance แล้วเขาคิดวันละ500เหรียญ
แอนครูบอกแล้วฟรีแลนซ์
แล้วทีนี้ไป stuck แล้วจาก2 วันกลายเป็น2
2เดือน
อาทิตย์ <laughs> เขาก็เลยเสียเยอะมากเขาก็เลยแบบเขาก็
โอเค อุ้ย เคยเจอบางคนเป็น2
ค่ะ ค่อนข้าง
เดือนอะซักเป็น2 เดือนอะเลย
โอ้ว้าว
ใช่ก็โชคดีของลูกเรือไปลูกเรือรวยเลย
ใช่ค่ะ หนูลองถามเขาดูว่าเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมคะเขาถ้าหนูได้งานเขาอยากให้หนูบินไป US ซึ่งคุณดาน่าเขา confirm มาแล้วแหละว่าเนี่ยอยากให้หนูบินไปอยู่ใน
อืม
US หนูก็ลองถามเขาดูว่า
ไปเมืองอะไรยังคะ
อะไรนะคะ
เมืองอะไรไป LA หรือเปล่าหรือนิวยอร์กหรืออะไร
ค่ะหนูถามว่าไปไหนบ้างแล้วคุณดาน่าบอกจริงๆแล้วทริปเนี้ย up to 3 to 4 weeks
อ่าฮะส่วนมาก
ซึ่งไม่ใช่แค่
เวลาไปอเมริกาจะเป็น
ค่ะ
long trip อยู่แล้วนะคะส่วนมากอืม
ค่ะซึ่ง ไม่ใช่แค่ที่เดียวค่ะ ถ้าไปก็คือไป North Carolina ไปนิวยอร์กไป LA ไปหลายที่มากแล้วก็คือเพราะเป็น
อืม
private jet ใช่ไหมคะ มันบินตรงไม่ได้ เขาก็กำลังดูว่าอาจจะบินไป
อืม ต้องดีนะ ทีนี้
อิสตันบูลก่อนหรือไปฝรั่งเศสก่อน
เครื่อง Falcon หรือเปล่า
ใช่
Falcon
ใช่ค่ะ
เป๊ะเลยใช่ไหมครูบอกตั้งแต่แรกใช่ไหม
เป็น
Falcon
ใช่ค่ะใช่
โอเค ถ้าเกิด Falcon ครูเคยบิน Falcon ไปอเมริกาเหมือนกัน ก็ transit มันต้องดูด้วยอ่ะ ถ้าเกิด LA มันจะไกลกว่านิวยอร์กก็ต้องดูว่า stop แรกของ US อ่ะที่ไหนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียม catering กันเนาะ
ค่ะ
แล้วไงอีกแล้วมีอะไรอีกเล่ามาให้ฟังก่อน
งานนี้คือหนูจะดีใจมาก แต่ก็เหมือนก็พอได้งาน
ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครูบอกคุณอันเสมอจำได้ไหมว่าถึงแม้ว่าอย่าเพิ่งคาดหวังว่าอันนี้ต้องเป็นงานของเราจนสุดเลยไม่ใช่เราจะสามารถต่อยอดไปได้อีกถูกไหม
ค่ะ
คืออันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่เราแบบเก็บไว้แล้วมันจะง่ายละหลังจากนี้มันจะง่ายละเพราะบอกเลยว่าrate
ค่ะ
ที่เขาจ่ายเนี่ย มันมีที่แบบ จ่ายดีมากๆ
ค่ะ
เคยมีรู้จักที่หนึ่งนะให้วันละ625 US ต่อวัน ต่อ
โอเค
วัน ไม่ใช่ฟรีแลนซ์ด้วยนะ full time
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยมัน inclusive แบบเราเป็นลูกเรือที่เราจะต้องmanage เรื่องค่าห้องค่าตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเองแต่มันคุ้มมัน worth อยู่แล้วอะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปบินกับเพื่อนนะแล้วเราสนิทกันถ้าเราอยากแบบเป้าหมายของเราคือเก็บเงินอะเราก็สามารถแชร์กันได้อะไรแบบเนี้ยมันมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอางานนี้ให้ได้ก่อนได้ที่ไหนก็เอาไปก่อนเนาะแล้วก็
ค่ะ
เราจะได้มีโปรไฟล์ของเราดีๆเนาะ
ค่ะก็ใช่ค่ะค่ะก็คือต่อยอดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยอดได้แน่นอนแล้วบอกเลยว่าอนาคตของคุณอันเนี่ยมันจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอีกเยอะ
อืมขอบคุณค่ะ
อันนี้ครูพูดได้แบบ จากใจแล้วมันเป็นเรื่องจริง นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และเก็บเงินด้วยนะเก็บเงินเยอะๆนะแต่อย่าใช้จ่ายเพราะว่าไปอเมริกานี่เอาลง
เออ ค่ะแค่
outlet นี่เนาะ <laughs> นะคะอ่ะ
ค่ะ
แล้ว วันที่สองนี้แล้วใช่ไหมที่ว่าจะต้องทำไป
ไม่แน่ใจว่าจริงตอนแรกเขาบอกมาวันที่สองค่ะแต่เห็นเขาพูดออกมาว่าอาจจะเป็นวันพุธนี้ <laughs> คือเขารอดูอยู่ว่าว่าคุณเดวิดเขาจะได้วีซ่าเชงเก้นวีซ่าจากตรงไหนก็คือเขากำลังหาทางอยู่เพราะช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะหลายๆอย่างมันก็เปิดไม่ได้
เอาพูด อือฮึ โอเค ยากโอเคโอเค
ตอนแรกเขากะว่าจะบินไปมอนทรีออลแต่ว่าแคนาดาตอนนี้ยังไม่เปิดรับผู้โดยสารข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือ
อือฮะ
มีอยู่หลายๆอย่างแต่ว่าเดี๋ยวเขาอัปเดตให้หนูฟัง
อือฮะ
ถ้าหนูจะรู้ภายน่าจะภายในวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้อะค่ะแต่หนูคิดว่าเมื่อกี้คุณดาน่าเขาโทรมาเขาบอกว่าน่าจะภายในพรุ่งนี้อะค่ะ
แล้ว
ก็คือเขาได้
ค่ะ
confirm มาจาก PA แล้วว่า PA เขาชอบหนู
โอเคโอเคแล้วทีนี้เนี่ยเราถือว่าเราจะไปบินสมมติพุธเนี้ยเราจะไปบินแล้วเนี่ยเราไปบินในฐานะฟรีแลนซ์ถูกไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะก็คือไปบินในฐานะ full time ค่ะก็คือเขาจะให้เงินเดือน
ก็คือได้งานเลยก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวจะเซ็นสัญญา contract กันเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าฮะเพราะงั้นโอเคงั้น
ใช่ค่ะ
perfect เลยนะ
ค่ะก็คือถ้าหนูไปนี่คือไปเลยเดือนหนึ่งอะไรประมาณ
คือบินเนี่ย เพราะว่า contract เป็น
นี้
one month on one month off ป่ะคะ
ใช่ค่ะตอนแรกเขาครูคุณดาน่าเขา mention อันนั้นแต่ทีนี้เมื่อกี้ไอตอนที่ไปสัมภาษณ์เห็นเขา mention ประมาณว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบินเยอะขนาดนี้ you จะโอเคไหม you จะโอเคกับการ stand by อะไรประมาณนี้ไหม
ได้
หนูก็ไม่ได้เอะอะไรกับเขาหนูก็บอก yeah, of course, it's not a problem เรื่องวันหยุดเดี๋ยวเราค่อยคุยกันไม่มีปัญหา
อ่า เออเออ
แต่ตอนนี้ขอให้ได้งานก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
มีคำถาม catering ก็เรื่องว่าจะ ถ้า you บินไปตรงนี้ you จะ catering ยังไงถ้า you ไม่มีโปรไฟล์อะไรจากผู้โดยสารเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบไปว่ายังไง
หนูก็ไปว่าพยายาม avoid shellfish เพราะว่าโอเค ถ้าไม่มีโปรไฟล์อะไรเลยเราก็อยากจะให้ทุกอย่างเป็น variety อะไรอย่างนี้
อืม
หนูจะพยายามสั่งอาหารที่มาจาก ที่ make sense จากประเทศนั้น เพราะว่าถ้าเราไปเมืองไทยเราคงจะไม่สั่งพาสต้าอะไรประมาณนี้ค่ะหนูอธิบายให้เขาฟัง
อือฮึ
เอ่อ
เพราะ
แล้วเขาก็ถามว่า
ว่าตอนที่เราเรียนกันน่ะเราก็เน้นกันเรื่อง catering อยู่เนาะว่า
ค่ะใช่ค่ะใช่
ครูจำได้ว่าถ้าเกิดสมมติคุณอันดีบินไปสเปนเราจะสั่งอะไรครูยังจำได้เลยว่าเราตอบอะไรมาจำได้ไหมเออ
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่หนูคิดว่าเมื่อเช้าหนูตื่นเต้น <laughs> เพราะว่าเราจะต้องไป interview กับหัวหน้าเลยอันนี้คือนิดนึง
อืมเรื่องปกติ อืม อืมอืม โอเคแต่ว่าทำได้ดี
แล้วเขาก็
อืม
ค่ะแล้วเขาก็ถามเรื่อง ก็คือแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมตัวกันเรื่องการทำ catering กันใช่ไหมคะเดี๋ยวอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติคุณอันรู้ flight ทุกอย่าง confirm ส่งมาให้ครูครูจะได้ช่วยดูให้ว่าออกจากดูไบกี่โมงผู้โดยสารกี่ท่านไปไหนถึงแวะเติมน้ำมันกี่ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
depart จากอีกเมืองหนึ่งเมื่อไหร่ land ที่อเมริกากี่โมงของ local time ที่นู่นอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวส่งมาให้ครูแล้วเดี๋ยวครูช่วยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
กังวลไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวถึงแม้ว่าเราบินเดี่ยวไปที่นู่นแล้วเดี๋ยวครูจะช่วยหา FBO หาร้านอาหารดีๆหาอะไรให้ตามสัญญา
เธอขอบคุณมากค่ะ
ทีนี้เขาครูขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งเนาะรู้สึกยังไงกับคอร์สเรียนครูบ้าง
อ่ะรู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าการเรียนกับครูมันเป็นเหมือนกันเหมือนกับเป็นการ reassurance อะค่ะแล้วเราก็ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นลูกเรือมาก่อนก็ หนูยังได้ประสบการณ์มาก <laughs> และหนูได้ like เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเลยค่ะคือเรื่องบางเรื่องเราคิดว่ามันเหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่
อือฮึ
แล้วเราครูค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาเยอะคุณครูก็คือแบบ บอก
รายละเอียด
ข้อสำคัญแล้วเราก็ไปเรียนต่อจากนั้นคือเข้าใจง่ายใช่ค่ะ
อือฮึโอเคเพราะเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนอะเราเรียนจบกันแล้วเราก็มาซูมกันทุกครั้งที่มีการเรียกสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แล้วตอนนั้นคุณอันก็ไม่ได้เข้าคลาสตอบคำถามซึ่งคลาสนี้สำคัญมากๆใช่ไหมคะแล้วคุณก็มา
ค่ะไม่ได้เรียนแต่ว่าหนูก็ได้คุยกับครูทีหลัง
รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกตอนที่ได้งานเนี่ยเราจะได้งานแล้วเรากำลังจะไปบินจริงๆแล้วความรู้สึกเราอะเป็นยังไง
อ่ารู้สึกตื่น
ดีใจอยู่แล้วแหละ <laughs> ตื่นเต้น
แต่หนูก็รู้สึกว่าจากที่เรียนมากับครูหนูรู้สึกว่าหนูมีความพร้อมระดับหนึ่ง คือหนูมีความรู้สึกว่าโอเคเรื่องความรู้เรื่องอะไรเงี้ยเรามีอยู่แล้วเพราะครูสอนมาแล้ว เราแค่ต้องไปลงมือทำแค่นั้นเองบอกคือหนูมีความรู้สึกมั่นใจในระดับหนึ่งคือเรามีข้อมูลเรามีความรู้แล้วคือครูสอนมาหมดแล้ว อ่า แต่พอถึงเวลาจริงก็คงจะตื่นเต้น <laughs> เพราะว่า
แต่ก็ไม่ต้อง รู้สึกอุ่นใจนะมีครูอยู่ด้วยจะช่วยทุกอย่าง
รู้ มากเลยค่ะ
เพราะเราต้องไปบินเดี่ยว
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
เพราะเราต้องไปบินเองเพราะเราต้องไปบินเดี่ยวถูกไหมเราไม่ได้ว่าไปบินเครื่องใหญ่
ค่ะก็คือพาครูไปด้วยได้บนเครื่อง
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปบินได้ไปบินเครื่องใหญ่อะเราก็จะได้บินกับทีมเวิร์คคนที่เป็น senior แต่เนี่ยเราเหมือนครูแหละตอนสมัยก่อนครูทำ private jet ตอนแรกอะครูก็จะบิน กับ senior แค่ flight เดียวแล้วหลังจากนั้นเขา bye bye ครูเลยเขาปล่อยครูบินเดี่ยวเราก็ตื่นเต้นแล้วตอนนั้นไม่มีใครช่วยเหมือนกันครูเข้าใจความรู้สึกนะคะไม่ต้องกังวลเนาะทีนี้
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า process ของงานเนี้ยเริ่มยังไงเขาติดต่อเราส่ง CV ไปปุ๊บ แล้วไงเขาเรียกเรา เขาโทรหาเราแล้วเราไปคุยเราต้อง standby ในการที่รอเรียกสัมภาษณ์อะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็คือหนูก็ส่ง CV ไปให้เขาคือส่งไปแล้วตอนแรกก็คือ เขาเลือกคนอื่นไป
อืม
แต่ทีนี้พอ เขามีปัญหาอะไรเขาก็ลองติดต่อหนูมาใหม่เขาบอกโอเค มานะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็คือด้วยความที่เจ้าของเขาเป็นคนที่ยุ่งมาก
อือฮึ อือฮึ
เราก็ต้องเราก็มีบางวันที่เขาโทรมาแบบโอเค you stand by นะเดี๋ยววันนี้จะโทรเรียกไป
อืมอืม
แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ไปแต่ว่าเขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมาใหม่ก็คืออยู่ประมาณสองสามครั้ง
อือฮึ
ซึ่งตอนครั้งที่สามก็เริ่มแบบโอเคเราจะได้ไปไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็เข้าใจว่าเขาก็ยุ่งจริงๆ
เพราะว่า VIP nature ของ
แต่
VIP อยู่แล้วนะคะเอออือฮึ
ค่ะ อันนี้หนูก็เข้าใจแต่เราก็รู้สึกท้อนิดหน่อย <laughs>
อืม
แต่ก็โอเควันสุดท้ายเขา
คือต้องบอกว่าเราท้อมาหลายรอบใช่ไหมเวลาเราส่งงานอะไรไปแล้วมันก็มีเงียบเป็นเรื่องปกติถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอันนั้นมันก็คือ
เป็นเรื่องปกติอ่าแต่การ
คือเราก็เข้าใจเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมคะมันก็มีคนอื่นที่
อืม ใช่ใช่
ประสบการณ์เขามีมา15-20 ปีแล้วเขาก็มีคนเยอะกว่าเราค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเรา จะพูดยังไงดีว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองว่าเรามีดีเรามีความรู้เรา
ค่ะ
คือสิ่งสำคัญอะเรารู้ตัวเองดีว่าเราเหมาะสมกับงานนี้ถูกไหมเราชอบงานนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเราชอบงานนี้ยังไงเราก็เป็นได้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็คือหนูอยากเป็นมากค่ะแล้วก็
อืม เออ
PA เขาก็โทรมาเขาก็นัดสัมภาษณ์ให้เรารู้สึกดีใจว่าโอเคโอเควันนี้เราได้เข้าไปเจอเขาแล้วนะ <laughs> วันนี้แหละ
อืม
แล้วก็
แล้วอันนี้คือ
เตรียมตัว
base ที่ดูไบเลยใช่ไหมคะ base ที่ดูไบเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ดูไบเลยค่ะ
ที่ดูไบโอเค
ค่ะ
แล้ว
ก็คือ
เครื่องบินที่จะไปบินเนี่ยmaximum กี่ที่นั่งคะ
อันนี้หนูไม่แน่ใจอะค่ะหนูไม่ได้ถามเขาตรงนั้นแต่หนูคิดว่าน่าจะ8 คน
28นะ
ถ้าจำไม่ผิดแต่ส่วนมากจะเป็นก็คือบินกับเจ้าของแล้วก็จะมีเจ้าของก็คือคุณเดวิดแล้วก็ personal assistant เขา
อืม
แล้วก็มีบริการดคนหนึ่งอะค่ะส่วนมากจะมีก็คือทริปที่จะไปอเมริกาก็คือมีสามคนนี้อะค่ะ
อืมอืมอืมอุ้ยง่าย
ซึ่งหนูคิดว่าโอเคก็แค่สามคนก็คือโอเคมันไม่ยากมาก
ง่ายง่ายง่าย อ่าฮะอ่าฮะโอเค
ค่ะ
แล้วขอถามอีกนิดนึงว่าเป้าหมายและอนาคตของคุณอันคืออะไรความตั้งใจเป้าหมายอันสูงสุดในเกี่ยวกับ career ของเราเนี่ย
อืม
เรื่องงาน
ก็ถ้าหนูได้งานนี้หนูก็ค่อนข้างจะดีใจ <laughs> ค่อนข้างจะมีความสุขเพราะว่า หนูเป้าหมายของหนูคืออยากจะทำงานให้กับ owner
อือฮึ
ก็คือถ้าเราทำเป็น company มันอาจจะมีหลายอย่างที่ต้อง concern แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานกับ owner เลยแต่โดยตรงเนี่ยค่ะหนูคิดว่ามันมีความ flexible มากกว่า
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อาจ จะย้ายไป base ที่ประเทศอื่นอันนี้หนูไม่แน่ใจแต่จริงๆอันนี้หนูคิดว่าด้วยอายุของหนูแล้วคือ
อืม
หนูคิดว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอะค่ะถ้าเป็นไปได้อีกสัก5-6
อืม
ปีหนูก็ยัง
เพราะคุณอันเคยบอกครูคุณอันอยากอยู่ base ที่ดูไบนี่แล้วก็ได้สำเร็จจริงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนั้นเออโอ้ยสมหวังดังปรารถนาเลยอ่ะดีใจด้วยจริงๆเนาะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ ดีใจมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าดูไบหางานยากมากค่ะครูไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเพราะว่า
คนเยอะ
ทุกคนก็อยากมาดูไบใช่ไหมอยากมา Middle East ใช่ไหมคะ
อืมอืมโอเค
อืม
โอเคค่ะอย่างนั้น
อ่า
เราจะต้องสัมภาษณ์แล้วที่นี้คุณอันได้งานอีกที่หนึ่งที่จะต้องรอสัมภาษณ์ของกาตาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะของกาตาร์ก็คือ Executive Jet
วันไหนนะคะ เกตกาตาร์
Executive Cabin Crew ค่ะ
อ่าอ่าอ่าวันไหนนะคะที่เราจะต้องสัมภาษณ์
วันที่29ค่ะ
29วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้27
วันนี้27ค่ะอีก2 วันค่ะ
อ่าโอเคโอเคทีนี้process เราต้องสัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลใช่ไหมคะที่ให้
ใช่ค่ะ
ส่ง schedule มาให้ครูใช่ไหมคะโอเค เนาะอย่างนั้นก็ มีคำถามอะไรก่อนไหมที่จะถามครูตอนนี้
อืมตอนนี้หนูไม่มีค่ะคือแต่หนูคิดว่าถ้าเกิดว่าคำถามการตอบคำถามหนูคิดว่าอาจจะเป็น สไตล์ไม่ค่อยเหมือนกันเพราะอันนี้มันจะเป็นในบริษัทมันจะมีทีม
เป็น organize อืมเป็น organizer
ลูกเรือคนอื่นด้วย
อืมอืมอืม
ค่ะหนูก็
ก็คือง่ายๆว่าให้เน้นด้านทีมเวิร์กเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ทีมเวิร์กก็คือพูดง่ายๆนะในสิ่งที่เราเรียนกันมาในครูจะ cover ให้หมดอยู่แล้วแหละไอ้ keyword อ่ะมัน
ค่ะ
cover ของทุกบริษัทอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยเวลาเราคุยกับใครเนี่ยเราจะสามารถจะ
ค่ะ
feel ได้ว่าเวลาคำถามแรกที่เขาโยนมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่าทำไมเขาถามคำถามแบบนี้แสดงว่าเขา concern เรื่องนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็ควรจะต้องตอบให้เป็นไปในทิศทางแนวที่เขา concern
ค่ะ
เนาะ
ค่ะใช่
อ่าฮะทีนี้เนี่ยเราเคยทำกาตาร์มาด้วยไหมคะหรือเราทำเอมิเรตส์อย่างเดียว
ทำ Emirates ค่ะ
โอเคโอเคทีนี้เนี่ยเราได้งานเราได้สัมภาษณ์หลายงานและที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราได้ผ่านกันวันนี้มาแล้ว ความตื่นเต้นลดน้อยลงเนาะทีเนี้ย
ค่ะ หนูก็ไม่ลดค่ะคุณหนูก็ยังกลัวอยู่
อ่ะเหรอ อยากจะถามอะไรครูไหมคำถาม คิดว่าครูว่าคุณอันน่ะทำได้ดีนะคุณอันจะมีความจำดีแล้วก็ภาษาอังกฤษดีในเรื่องความรู้เราก็เรียนกันมาหมดแล้วถูกไหม อยากถามอะไรอีกไหมอยากจะแบบ
ค่ะ
ในเรื่องนี้
เออ หนูคิดว่าหนูคงไม่มีคำถามมากกว่านี้แล้วแต่เพียงแค่ว่าก่อนที่เราจะสัมภาษณ์หนูแค่โทรคุยกับครูเพื่อที่จะได้
ได้ ขอกำลังใจนะ
reassurance นิดนึงหนูก็รู้สึกโอเคแล้วค่ะ
รู้สึกดีได้แน่นอนได้แน่นอนอือฮึ
แต่ว่า แต่ถ้าเกิดว่าได้งานจากทางนี้ทาง private jet อันนี้หนูก็คงจะขอเวลาครูสักนิดนึงคุยกันเรื่อง catering อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
แน่นอนค่ะแน่นอน
เรื่อง plating อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แน่นอนแน่นอนเราจะมาคุยกันเรื่องsilver service ด้วยนะคะการ
ค่ะ
เราจะต้องเตรียมตัวเพราะว่าเราบินคนเดียวเราจะต้อง
ค่ะ
planning ดีๆไม่เป็นไรนะโทรหาครูได้ตลอดนะแบบว่า
แต่หนูเข้าใจว่าครูยุ่งมากเลยหนูก็ไม่อยากจะรบกวน
เรื่อง ไม่ต้องรบกวนไม่มีคำว่ารบกวนอยู่แล้วเพราะครูสัญญาทุกครั้งแล้วมันไม่ได้จบแค่นี้แม้กระทั่งอนาคตได้งานใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ keep in touch กันตลอดเนาะเออ
ค่ะ ขอบคุณมาก
อ่ายินดียินดีดีใจด้วยมากๆเลยอ่ะแล้วก็
เดี๋ยวพอได้ถ้าหนูได้หนูจะโทรบอกครูคนแรก
โอเคแน่นอนสัญญาแล้วนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดมีบินมาอังกฤษมีบินมาลอนดอนห้ามบอกเดี๋ยวครูพาไปเลี้ยงข้าว
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะโทรหนูไม่ค่ะหนูต้องพาครูไปเรียนข้าว
<laughs> จะไปฉลอง จะพาไปฉลอง <laughs> ทีนี้อ่ะฝากถึงเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ ว่า
ได้
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยคนที่มีความฝันเดียวกับเราอยากติดปีกอยากเป็นแอร์ไพรเวทเจ็ตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ฝากถึงทุกๆคนว่า อย่ายอมแพ้ <laughs> ถึงแม้ว่า
อือฮึ
situation สถานการณ์ตอนนี้จะดูเหมือนกับว่าโอ๊ยไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเปิดเลย ถ้าเราต้องรอนิดนึงแหละถ้ามันถึงเวลาของเรามันก็ใช่ ในระหว่างที่เรารอเราก็สะสมความรู้ไปเราก็เพิ่มเติมไปแล้วเราก็ต่อยอดจากตรงนั้น ยังถ้าเราตั้งใจจะเป็นจริงๆมันก็ต้องได้เป็นนะคะ
อือฮึอ๋อถูกต้องนะเรามี mindset เรามี attitude ที่ดีถูกไหมคะเนาะ
ค่ะ
อือฮึโอเคก็ดีมีดีใจที่ได้
แล้วก็มาเรียนกับครูได้เลยค่ะเพราะว่าครู
<laughs> เพราะว่าครูทำไม
สอนดีมากจริงๆ
<laughs> ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากนะคะแล้วเราก็ไม่ทิ้งกันอย่างที่บอกเนาะตามสัญญานะคะคือแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเลยคุณรู้ว่าตอนนี้มันมีทุกอารมณ์ถูกไหมมีทุกอารมณ์ความกลัวความกังวลนู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราโทรหากันได้ตลอดแม้กระทั่งเรา on board แล้วเกิดไม่แน่ใจไม่มั่นใจจะทำอะไรเดี๋ยวเราช่วยกันทุกเรื่อง นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ พอรู้ flight ปุ๊บส่งให้ครูเลยเราจะได้มีเวลา
ค่ะ
ทีนี้เราชัวร์ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องบินเดี่ยวไปอเมริกาเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะตื่นเต้นเนาะ
ค่ะอันนี้ตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ flight สอง
ไปก็ไปแรกก็ไปยาวเลยอ่ะ
flight ค่ะครูมันหลาย flight
ไม่ใช่แบบว่า มันไม่ใช่แบบว่ามันหลายตู้ปะเนาะเออแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะเราทำได้ผู้โดยสารสามคน
ใช่ค่ะอันนั้น ก็เลยกลัวค่ะ ใช่
easy easy peasy
ค่ะ
เนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะพอ land ที่อเมริกาเนี่ยก่อนที่เราสมมุติว่า
ค่ะ
เราจะ take off และ sector เนี้ยเราจะ take off จากตรงเนี้ยไปอเมริกาแล้ว make sure FBO เลย make sure catering ที่จะต้องมาเจอเราเลยนะคะ ห้าม delay เลย เพราะเราจะเหนื่อยลูกเรือก็อาจจะ moody กับตรงกัปตันอาจจะ moody อยากจะแบบพักผ่อนที่โรงแรมแล้ว เพราะฉะนั้นอย่า delay เลย ให้มารอที่เครื่องเลยนะคะ โทรก่อนเลย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นบอกถามกัปตันเลยว่าestimate landing time ของ local time ที่นู่นอ่ะกี่โมง แล้วก็บอกเขาเลยว่าเครื่องจะ
ค่ะ
land เท่านี้ให้มาเจอเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรายละเอียด
อืม
detail เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เนาะเนาะ โอเค
ค่ะพอได้ flight detail แล้วหนูจะบอกครูนะคะเราจะได้ set up
โอเค ใช่ แล้วยูนิฟอร์มเป็นยังไงคะยูนิฟอร์ม
เขายังไม่ได้ mention uniform ค่ะแต่หนูคิดว่าใส่อะไรก็ได้ค่ะคือที่ appropriate ต่อ flight อะ
ใช่เพราะว่าบินเดี่ยวส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้อง matching ไงถ้าเราบินเดี่ยวอ่ะกูจะใส่อะไรก็เออแล้วก็ใส่อะไรที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจสวยที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก็ดูดีดูแบบคลาสสิกดู
ค่ะ
เนาะ plan หรือยังคะมี
อ่า
plan หรือยังว่า
มีอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
มี plan ไว้แล้ว
โอเคโอเคได้ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเราคุยกันใหม่นะคะเราคุยกันใหม่มีปัญหามีข้อสงสัยอะไรแบบเทคหาครูเรามีไลน์ส่วนตัวกันแล้วเรามี
ค่ะ ค่ะ
WhatsApp กันเรียบร้อยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะไม่ต้องเกรงใจเนาะ
โอเค ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะนะคะสวัสดีนะคุณอานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูจะบอกครูนะคะ
สวัสดี ค่ะค่ะโอเคค่ะยินดีด้วยเลยยินดีนะคะ
เออขอบคุณค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้
สวัสดี
<laughs> รอ confirmation ก่อน
ได้แล้วแหละได้แล้ว ต้องบอกว่าได้โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ